สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปลูกสะระแหน่กันนะคะ อ่าสะระแหน่ฤดูฝน จะเป็นเครือแบบนี้นะคะ เขาจะหนีออกจากกระถาง เราก็ตัดออกปลูกปลูกแบบนี้นะคะ เราจะไม่ปลูกให้ตั้งต้น เราจะปลูกแบบ แนวนอน นี่นะคะ แล้วยอดของเขาก็จะแทงขึ้นมาเองค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายนะคะ ดูอีกทีนะคะ กระถางนี้ เราจะปลูกในเข่งในกระถาง เราจะปลูกเป็นแนวนอน ถ้าใครอยากได้เยอะก็ใส่ต้นละทีละสองต้นสามต้นก็ได้นะคะ แต่ของเรา จะปลูกทีละต้น แต่ว่าจะใส่ เยอะๆหน่อย จะใส่แบบนี้เลยนะคะ ให้มันแนวนอนอย่างนี้เลย เราก็จะปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ในสวนของเรา อันนี้ขยาย พันธุ์ฤดูฝนนะคะ เห็นไหมมันจะมีรากออกแล้ว เราก็ทำให้มันเป็นแนวนอนเลย ทับอันเก่าก็ไม่เป็นไรค่ะ ใส่ลงไปเลย ทับกันไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า รากของเขาก็จะ ต่างคนต่างหาอาหาร ไม่แย่งกันอยู่แล้ว อันนี้ก็ได้แล้วกระถางหนึ่ง